สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำร้านอาหารนะครับ เราก็มาเลือกที่กันก่อนนะครับ เราจะเลือกที่ไหน มันก็มีที่เดียวนะ ชื่อร้านของเราชื่ออะไรดี ร้านเราต้องมะม่วงหวานๆ อันนี้คือให้เลือกนะครับ ให้เลือกแบบร้าน อันนี้เลย อันนี้เลย นี่ เฮ้ย มีให้เลือกด้วยไทยฟู้ด อ้าว ร้านเราก็ต้องเป็นอาหารไทยอยู่แล้วนะครับ มาที่อาหารไทย ในอาหารไทยมีอะไรบ้างอะ อย่าบอกว่าจะขอที่นั่ง2ที่นั่งใช่ไหมอ่ะนี่ครับมีอยู่ ขอที่นั่ง2ที่นั่งมานั่งนี่เลยมานั่งนี่เลยนี่น่ะนั่งเนี่ยพี่นั่งเนี่ยนั่งเนี่ยนั่นแหละมีการแบบบอกให้มานั่งไหนด้วยนะนี่ครับอย่างแรกสั่งอะไรครับพี่ดูเมนูก่อนครับดูเมนูก่อนมี2คนมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะครับต้องการ2ที่นั่งใช่ไหมครับนะโอเคได้เลยครับเดี๋ยวตัวนี้มีว่างครับมีว่างครับมาเลยครับโอเคครับเชิญเอาอะไรไปกดอะไรเนี่ยมาครับแล้วก็เอาอะไรครับเอาอะไรครับเอาผัดไทยอ๋อโอเคครับผัดไทยอันนี้อะไรครับผัดไทยเหมือนกันอ๋อกินเหมือนกันมาด้วยกันนะครับนะมาผัดไทยอย่างแรกทำอะไรเฮ้ยคืออะไรน่ะไก่เหรออกไก่เหรอผัดไทยใส่อกไก่ครับร้านเราเนี่ยครับเป็นร้านนะที่ดีนี่ครับต่อไปครับเอาอกไก่ทอดโอ้โหไม่มีเส้นนะครับผัดไทยร้านเรานะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะทอดเสร็จแล้วยังไงต่อครับไงต่อฮะทำอะไรเนี่ยครับตอนนี้ทำอะไรต่อครับแล้วก็เอามาอะไรเอามาเอาหั่นอีกแล้วเหรออ๋อผัดไทยผัดไทยผัดไทยของเราโอ้โหโอ้โหผัดไทยโอ้เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บอันนี้คือผัดไทยใช่ไหมเดี๋ยวมานี่ก่อนเอาอันนี้มาก่อนเดี๋ยวไหม้โอ้โหผัดไทยใส่อะไรเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้ที่มันเป็นฟองเต้าหู้นะอันนี้มันแบบเต้าหู้ที่เอาไว้ใส่ต้มจืดเลยอ่ะโอ้โหผัดไทยร้านเราใส่ชามนะครับผัดไทยเยอะเนี่ยผัดไทยให้อิ่มเต็มใจนะครับต่อไปครับเชิญกินได้เลยครับนะบอกเลยว่าร้านเราทำเร็วนะครับนะพี่เอาหยิบมานะครับมาพี่มาโอเคครับร้านเราสะอาดปลอดภัยนะครับดูจากสีร้านก็รู้แล้วนะครับอุ้ยแป๊บเดียวมืดๆแล้วแฮะเอาอะไรครับผัดไทยผัดไทยอ๋อร้านเรา <laughs> สงสัยร้านเรามีแต่ผัดไทยไหนดูหน่อยเมนูของเรามีอะไรบ้างเมนูของเราไม่บอกเลยอะเมนูของเราอะเนี่ยครับมาอย่างแรกครับหั่นไก่เหมือนเดิมมาปั๊บแล้วก็เอาไก่ไปทอดครับบอกเลยเอาไก่ไปผัดไงผัดไทยแล้วเราใส่แบบผัดไงเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วมาโอเคครับได้มา14 บาทนะครับนะแล้วก็เอาไปล้างครับล้างตรงไหน เฮ้ย นะครับเดี๋ยวก่อนล้างเอาขอทำอาหารให้ก่อนครับ สงสัยมันไม่มีให้ล้างนะครับก็ดีแล้วอุ้ยเอ้ยต้องการสอดที่นั่งใช่ไหมครับได้เลยครับมานั่งนี่เลยครับ นะโอเคครับ ไอ้โอ้ยเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้เอาไปเสิร์ฟก่อนเอาไปเสิร์ฟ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 ครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟอันนี้มาครับเสิร์ฟครับผัดไทยใส่เต้าหู้นะครับนะเป็นเมนูของร้านเรานะครับ กินให้อร่อยครับนะกินเสร็จหรือยังครับอ๋อกินเสร็จแล้วได้กี่บาท อ่าอ้าวอ๋อหมดวันหมดวันหมดวันโอ้โฮเฮ้ยเดี๋ยวๆๆขายยันเช้าเลยเหรอ อ๋อๆตอนนี้เที่ยงคืนฮะฮะฮะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บแป๊บแป๊บพี่อ๋ออันนี้คือให้ unlock อะไรใช่ไหมให้แบบปลดล็อกอะไรเอาเป็น ต้มยำซุปต้มยำซุปดีกว่านะครับ แล้วก็โอ้โฮไหม้หมดแล้ว ไม่เป็นไรกินได้นะครับ ร้านเราคุณภาพนะครับเออร้านเราคุณภาพเอาไปเสิร์ฟก่อนต้มยำซุปนะครับ นี่ไงต้มยำซุปเออสั่งนะครับไม่เอาผัดไทยแล้วดีมาก <chuckles> เออไม่เอาผัดไทยแล้วต้มยำหั่นอะไรครับหั่นเห็ดเออซุปหั่นเห็ดตอนนี้7โมงเช้าแล้วครับทำอาหาร3ชั่วโมงตั้งแต่ตี4ครับบอกเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ นะลูกค้าที่นี่ <laughs> เออรอนานหน่อยแต่อาหารด้วยคุณภาพ ต้องการ2ที่นั่ง ได้เลยครับ2ที่นั่งมันมีที่ปิดร้านไหมเนี่ยมีให้หยุดไหมเนี่ยอยากรู้เนี่ยมีให้หยุดไหมเนี่ยขอแบบเอาตรงนี้กำแพงนี้ออกเลยไหม กำแพงนี้มันเบียดอะเอาออกเลยไหม <laughs> กำแพงเนี้ยมันเบียดอะเอาออก โอ้ไม่ได้ด้วยต้องแบบทำร้านอาหารจนถึงวันที่4ก่อนด้วยเออนะครับนี่ร้านอาหารเราตอนนี้คือมีต้มยำซุปนะครับแล้วก็ผัดไทย อ๋อ อาหารไทยอาหารไทยไทยแลนด์ เออเกมนี้ดีแฮะเราอยู่ที่ไหนอาหารมันก็อันนี้มาเอาเลยครับผัดไทยต่อนะครับกินซุปไม่อิ่ม นะใช้เวลาสั่งไปอีก2ชั่วโมงนะครับบอกเลยว่า สั่งมาร้านนี้ทีเดียวทั้งสั่งทั้งกินนะครับทั้งวันนะครับนะไม่ต้อง <chuckles> ไม่ต้องได้กินมื้ออื่น สั่งต่อสั่งต่อครับได้เลยครับได้เลยครับ นะ มันมีแบบพนักงานให้จ้างไหมนี่ไงเนี่ย200เออโอ้โฮ มาพนักงานอ๋อหั่นๆๆๆพนักงาน นะครับฝาก ฝากหน่อยอันนี้ไปเสิร์ฟอันนี้ไปเสิร์ฟนะครับอันนี้เป็นเชฟเราจ้างเชฟมาจาก ประเทศอะไรดีประเทศอะไรดีจ้างเชฟมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ <chuckles> สวิตเซอร์แลนด์ <chuckles> ประเทศอะไรไม่รู้นะครับสวิตเซอร์แลนด์นะบอกเลยเป็นประเทศอันนี้อะไรครับผัดไทย เชฟครับเชฟทำดิครับผัดไทยเชฟ เชฟทำเลยครับเดี๋ยวจะมากดทำไมเชฟแป๊บนึงนะครับเชฟไม่ช่วยทำอะไรเลยครับเชฟ นะเชฟขอบคุณครับ นะเชฟนะช่วยแบบหยิบออกมาหน่อยนี่คืออะไรเนี่ยอ้าวอุ้ย VIP อ๋อลูกค้า VIP ครับเอาอะไรครับ2ที่นั่งใช่ไหมครับโอเคครับ ลูกค้า VIP นี่เราทำแบบ ตั้งใจเลยนะครับโอ้ใส่หมวกทองอันนี้ใส่แล้วโอ้แว่นทองมองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับแว่นทองน่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับไปเชฟ เชฟ เชฟทำอะไรอยู่แป๊บหนึ่งนะเก็บเงินก่อนโอ้20 บาทนี่ครับ20เก็บ นั่นแหละ นะครับโอ้ตอนนี้6 โมงแล้วนะครับ6 โมงเย็นเวลาแต่ละที่นี่มันแบบผ่านไปคนเร็วอะไรครับซุปต้มยำนะครับเชฟทำเลยครับเชฟโชว์เลย เชฟทำอะไรเนี่ย2ที่นั่งเดี๋ยวเชฟสงสัยยังทำไม่เป็นเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนไงคือแบบอันนี้เลเวล0อยู่ไงนะเราเลยต้องทำเป็นตัวอย่างเข้าใจไหมนะครับ มาเชฟดูไว้นะเชฟนะ เชฟนะดูไว้ว่ามันทำยังไงเชฟ เชฟเลเวล1แล้ว เชฟโชว์เลยครับเชฟเขาโชว์แล้ว เชฟจากสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> นะครับเป็นเชฟจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับนะอุ้ยรอนานเหรอรอนานเดี๋ยว อ๋อผมส่งผิดเคสครับส่งผิดคน <laughs> ส่งผิดคนเชฟเก่งมากเลยเชฟ นั่นแหละเชฟ เชฟ เชิญกินครับเชิญกินครับ เชฟ คือเกมนี้นะครับคือต้องฝึกเขาด้วยนะฝึกเชฟด้วยนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> นะครับเชฟ กินเสร็จแล้วสั่งต่อเชิญครับสั่งต่อนะครับแล้วก็ร้านเราจะมีอะไรอีกดี โอ้มีอะไรให้อัปเกรดเยอะแยะเลยฮะโอ้พี่ครับเชฟเอาผัดไทยเชฟทำผัดไทย เชฟเดี๋ยวช่วยทำเดี๋ยวช่วยทำมาเชฟ ปั๊บปั๊บปั๊บหั่นหั่นหั่นนี่แบบ หั่นแบบโคตรเก่งอ่ะตอนนี้มา BP costume ลูกค้ามาครับมาครับเชฟเชฟ ขอเก่งๆนะเชฟขอเก่งๆมาปั๊บเรียบร้อยผัดไทย ผัดไทยเฮ้ยไปเสิร์ฟตรงนู้นก่อนไปเสิร์ฟตรงนู้นก่อนได้เงินเยอะ <laughs> ได้เงินเยอะกว่าแล้วก็สั่งก่อน ผัดไทยใครสั่งผัดไทยเอายังไม่ได้สั่งแล้ว <laughs> โอเคครับโอเคครับ นะมาเสิร์ฟตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนะ เชฟทำผัดไทยเชฟ ผัดไทยใส่เต้าหู้ นะ มาผัดไทยใส่เต้าหู้เรานะครับ ผ่านวันที่2มาแล้วครับได้เงินอะไรมากี่บาทแรงเกรดโอ้ทีนี้เราจะปลดล็อกอะไรดีครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะ Red Curry เฮ้ยคืออะไรอ่ะเรายังไม่รู้จักครับงั้นเราขอเป็นอันนี้ก่อนนะครับขอเป็น water น้ำก่อนนะครับร้านเราจะได้มีแบบ ที่เสิร์ฟน้ำไง อะไรดีอะไรดีต่อไปเอานี้ผัดไทยน่าจะเป็นอัปเกรดราคาผัดไทยนะครับนะ แล้วก็มีให้ บิวด้วยนะครับเฮ้ยเอาอันนี้คืออะไรเนี่ยตู้เย็น อ๋อตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นวางไหนดีตู้เย็นเราต้องวาง <laughs> วางนอกร้านได้ไหม เฮ้ยแน่เราต้องแบบสะอาดไงเราวางตัวนี้วางตัวนี้ นี่ตู้เย็นเราว่าจ้างอันนี้มาดีกว่านะครับเป็น น่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่น่าจะเสิร์ฟนะครับน่าจะคนเสิร์ฟนะ waiter น่ะคนเสิร์ฟหรือคนรับลูกค้าอันนี้ <laughs> นะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งไงโอ้ โอ้โห VIP ว้าวท่าน VIP เราได้เราได้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพายเอ้ยเพจอะไรน่ะฮะ มันคืออะไร เมื่อกี้งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับร้านอาหารเราบอกเลยว่า กี่ดาวแล้วตอนนี้กี่ดาวแล้ว ไม่มีบอกเลยนะว่ากี่ดาวอะนะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกัน part หน้านะ